ได้ที่แล้ว
เมื่อกี้ใส่ถาดเราไปเล่นก็ได้ซื้อยกถาดกันเลย
ควัน
ใช่ไหมมา ถ้าเขาจะใส่
มันจะเอาคุกสูงเลย
ไข่ก็ซื้อไข่กับขิง
ตอนปั้นเลยปั้นแล้วก็ต้ม
เอาใส่ใส่เหรอ อ๋อ นึกว่าใส่แต่ใบเตย ใส่นี้ด้วย ทำไมเราไม่ถอด อยู่ไหน อันนี้หอมมากเลย
พอว่าไทยหนาผู้หนวดบ่
ถ่ายถ่ายเดี๋ยวอันนี้ก่อน
บ่บ่ หน้าบ่ดูส้ม
จากตอนที่มาไว้อัน ไว้ไว้อันนา ก็ไม่เอาเกลือ
สั่งเลยเรา เดี๋ยวแย่ไม่
เอาบ่ หลายบทเหรอ
มันก็บุเคี้ยวแหละ
พี่พี่ พี่หาพี่หาใส่ใส่ขวดสีค่ะ
พอดี จ้า
พี่หาหนีเจ้าเทใส่ขวดนี่ สีแดงก็ได้เอาเลย เทใส่แล้วจำกับขยาวแล้วมันเอาเอามัน
มาหนูที่จับให้ยันเฮีย
เอาของเป็น
ไม่
สำคัญแบบ
สีลง
ใหญ่ไปไหมอ่ะ
สันมือ แบบสันเดี๋ยวเอาเอาเอาแป้งคุกคุกไว้บ่ได้บ่ทอง
ใหญ่ไหม
มันบ่ต้องคุกค่ะคือเขาปั้นไปนี่มันก็บ่ติดอยู่แล้ว
มา
แต่ว่าห้วยจักหน่อยก็ได้พยายามติดแต่ว่าส่วนมากของหนูก็บ่ค่อยห้วยมีแต่ปั้นปั้นปั้นลงไปนี่แล้วก็แล้ว
โอ้หนูใหญ่มันเฮีย
เอาใหญ่ไหมอ่ะ เท่านี้พอไหม
ละใหญ่ไปไหม
เออมันก็ได้
นะ
มาพี่ไปถือ
เต็มคำเลยนะเท่านี้กะเวลาฟูเนาะ
เออมันใหญ่นะถ้าถ้าสำหรับเปิด
ใหญ่นะ
มันอืด
ยังใหญ่
เออ ไม่ต้องเอาหาพี่อ้นเอาน้อยก็ได้ค่ะ
พี่หยดทางนี้เลยนะ
เอาให้อีกเหรอพี่คุณ
ไม่เกี่ยว ฝั่งนั้น
น้ำใบเตยเหรอพอ
จ้ะ ของแม่ยายนุ่มหะนะแม่ในตู้
โอ้ยเหงื่อเคยเนี่ย
เว้ยเจ้ากระมังให้เราแน่
ไม่ได้มาเห็นตอนใส่
ยังไม่เป็นรูปเป็นร่าง
ร้านก็ไม่มีน้ำสัตว์ พี่ทองอึบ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 เสร็จ
ก็คุณเคยเฮ็ดอุ้ย
ปกติทำอยู่แค่นิดเดียวไง
คนสี่สิบโลกับคนหกสิบโล เรากำลังทำเลย เราเคยเฮ็ด เทียมเนี่ยก็ย่างไม่รู้เอาก็ย่างแม่ว่า
อืมเดี๋ยวต้มแบบขนาดแบบนี้ก็ยังกลมในแบบของเราเฮาย่านเราเอ็ดบ่เป็นซื่อๆย่านเราจุได้ลงแล้วย่านมันเป็นก้อนนะเฮา
อ่า
อืม
ของเฮาเฮาซาวซาวซาว
มันต้องทำให้แตกแตกแตก
เฮาเขี่ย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 ลงเทื่อละหน่อยเด้ซั่น บ่ได้ใส่ละตัวสุดท้าย
ต้มกะทิให้มันน้องเมย์
เอาอะไรลงจ้ะ
เอาขิงลงยัง
ไม่ค่อยอยากเลยเนาะ ไม่รู้พี่ไม่รู้พี่ไม่มีเลย
แล้วพี่ทอง
ของ
สีนี้ไม่เอาใช่ไหม
เวลานั้นพี่ติ๋มเกี่ยลงแบบนี้เด้อเวลาลงโมเอแบบนี้เด้อ
พี่ติ๋มพี่ติ๋มดู
เอแบบนี้เด้อบัดลงโมบัดลงโมเกี่ยแบบนี้นะคะ โอซักกะซาวซะก่อนให้มันแตกซะก่อนแบบนี้
เอาสองสีเหรอ
เอาไหมสิเอาเอา
เอาเปลือกนะโอ้ ยหน่อยเดียวเลย ช่างมันเถอะ หมดแล้วค่ะ เต็มถุงอยู่ค่ะ
เอาลงหม้อหรือเอา
ต้องทำอย่างนี้ใช่ไหม
เอาหมูหรือไก่
โอ้ยไก่ไก่ไก่เส้นหมี่ขาวมาล่ะเอ้ย สามแปดเชือกอีเงี้ยน้อยเลย มันเนี่ยเลยอยู่ตลาด ลงเลยโอ้โหหอนหอน
มันเป็นก้อนขนาดนี้ เป็นก้อนตุ่มๆ
สวยงาม
มือถือมีกลิ่นไหมนะ
อ๋อหอมมาก
มีเตยนี่คงจะหอม
เวลาทำ
มันชอบอันนั้นมันชอบกะทิ
เห็นบ่พอพอต้มมันสีมันก็เข้มขึ้นเบิ่งคือสีจืดๆก็อย่าง
เออสวยสวยสวยเป็นสีม่วงอะนะ
เนาะ สีเหลืองก็เหลืองๆนะ
สีธรรมชาติเนาะ เดสก็ม่วงอยู่เดสอ่ะ
อืมแล้วก็ขึ้นอย่างว่าเวลามันอันนี้มันก็ขึ้น
เออ ก็ม่วงอยู่ มันม่วง รู้แต่ว่าตอนนี้ปวดฉี่แล้ว
โอ้ยน่ากินจังเลยอ่ะ
ไอ้ที่ ที่หาไอ้ไอ้เติมบ่ได้เปิดบ่ได้เปิดเอากระดาษมาใส่เลยนะ อ๋อ ห้องน้ำไปอยู่มีแต่ว่าค่อยอ่านเข้าค่อยต้องถือกระดาษมาให้นะ
เดี๋ยวมันก็ฟูเดี๋ยวมันดูตอนมันฟูใส่น้ำตาลลงไปเกลือลงไป
ห้องน้ำบุมีเออบุมีก็ได้ออกมา เดี๋ยวสั่ง เดี๋ยวอันนี้ปั้นซะก่อน
เกลือนี้ไม่ใช่เกลือธรรมดานะคะเกลือมาจากชาววังนะคะ
นั่นแหละขี้เกียจล้างมือไง ให้มันเสร็จซะก่อน
เกลือแกง
ลาบูจักบ่เนาะไม่ใช่ลาบู ไม่รู้ ไม่รู้ว่าแกไม่รู้หรือเปล่าแก
เอาอีกไหมเม็ดนึงอ่ะ
ให้พี่ทองเป็นคนให้
แต่ว่าค่อยอ่าน ค่อยไม่ได้ซีเรียสเพราะว่าคนหยิบกระดาษมาตั้งแต่หลังโต๊ะทำงานแล้วนะเขารู้ว่ากระดาษมันหมด
สีเข้มเนาะ สีเข้มขึ้นทันใดเลย
กลิ่นสวยมาก
แต่เขาว่าเขาจะเก็บไปใน
อ่ะ
ระวังมือถือตกใส่หม้อนะจ๊ะไม่อยากกินบัวลอยมือถือนะ
จนมันใสเหรอแต่ว่าลอยคือเอง
ไม่ก็เดี๋ยวมันก็ฟูเดี๋ยวเขาคนไปจังนั้นเราก็ปล่อยมันแล้วมันมันเดือดขึ้นเอง
มันก็ลอย มันสุกมันก็ลอยลอยแล้วก็กินแหละ
เพราะว่าตอนนี้แยกมาติดหม้อไหม แยกมาติดหม้อติดกันคนซะก่อนนี่แหละ
ใส่หรือไม่ใส่
นี่ข้าวๆเนาะอาหาร
เออเออแม่นะมี
โอ้ยแต่ว่าขยะแต่ธรรมดาเลย
อ่า พอมานี่มันไม่ได้เป็นหัวใจให้เธอนะ
ปุ๊บปุ๊บขึ้นมาน้องเมย์ ปุ๊บขึ้นมาแล้ว
เป็นอย่างนี้
บัวลอย ที่มาของบัวลอยนะคะลอยขึ้นมาแล้วปุ๊บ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 ว้าย
ต้องเอาใส่ถุงไว้ถึงแต่ว่าไง
ซุปถุงเข้าตู้เย็น
บ่อันนี้ที่จะปั้นแล้วก็ใส่ถุงไว้
บ่ยามันแห้งอยู่แล้ว มันบ่มีแนวใส่อุปกรณ์บ่หลาย
โอ้ยค่อยอยากไปนะ
ไปเลยค่ะ
เนาะประหยัดอุปกรณ์
ไปเลยค่ะ
โทษนะคะ
ค่ะ
โทษโทษนะทุกอย่างโทษทุกอย่าง
วางเหยียบปลั๊กไฟนะจ๊ะไปดูนะจ๊ะ
โอ้ย
มะพร้าวมาโหแล้ว
เอาใส่ไข่ตักกัน
พอไหมน้ำตาล
อืมค่ะชิมก่อนยามันอันนั้นพูด
อืม
น้ำตาลน้ำตาลละลาย
ยามันหวาน ที่จริงน้ำแป้งหนึ่งกิโลต่อน้ำตาลหนึ่งกิโล
อ๋อ
อืม
หมดแล้วจ้า
มีอีกค่ะ
ปุ้นส่งส่งเราจะนวดใหม่
เอาไปทั้งถุงเลยปวดฉี่
ถ้ากินข้าวเราจะนวดใหม่เนาะ
เออเออเอามา
พ่อมีหวาน
บ่มีรสหวาน
เออมันยังทันได้ละลาย
มันจางน้ำตาลยังบ่ละลาย
เดี๋ยว
อืมมันละลายเลย
อันผู้หลังคนนะไปเฝ้ากินเด้อ
เฮ็ดคลิปออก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 มาเด้อคลิปเด้อ โอ้พี่ตอง
เคยแพ้เด้อ
พี่ตอง เหลือสีม่วงกับสีเอ้ย ไอ้ฟักทองกับมันม่วงให้กดจะสองสามชิ้นเนี่ย
ตัวไหน
เดี๋ยวจะไปผสมให้น้องกินพรุ่งนี้
อันนี้เหรอเออเอาเลยแบ่ง
พี่ทอง
เอาเอา
เอาเลย
ใส่ขิงแล้วเหรอ
เอาใส่ถุง
ใส่แล้วค่ะ
ถุงแกงเอาไปเลย
ขี้เกียจมันบอกว่ามีแต่สีอะไรนะสีชมพูกับสีเขียว
ขอใส่ให้เป็นอันนี้ก่อนนะนิดนึง
สีผสมอาหารมีอยู่แค่นั้นเนาะ บอกตามให้มันอยู่สองสี เอ๊ะแบบนี้แซ่บ มีเนื้อมันด้วยเพราะปกติเขาไม่กินอยู่แล้วพวกเนี้ย แต่ถ้าผสมไปอย่างเงี้ยน่าจะกินแหละ
ตักใส่ถ้วยไว้ก่อนใส่ไข่เนาะ
กินยาก
อืม สวยงามสีสวยสวยนะน้องแมน
สารเซ็นเซอร์
มันต้องได้รูปตอนที่ ต๊อกไข่ลงกันนะ
เราเราก็ซื้อเราจะซื้อ อ้วนแหละเราทำใจได้แล้วที่ที่ที่อ้วนเราเที่ยว
ใส่ไข่แล้วนะคะทุกคน
สิ่งที่แกกลัวมันก็ผ่านมาแล้ว
ตาตาแซ่บแท้
นี่นี่เรืออันนี้ เรือแม่มันนี่
ชิมกันนะ
แซ่บมากแซ่บเวอร์
บนผลไม่อะไร
แต่คือมันเป็น
ไหนชิมไม่ชิม
มันมันที่มันเป็นธรรมชาติไม่มันไม่ไม่ใช่ว่าเรากินแป้งอะนะ
คิดอะไรโว้ยมันมาตัวกู
อืมอร่อยมากอ่ะ
เรากินมัน
ไม่ไปกินไง
ถ่ายภาพไม่หมุนเลย
เราส่วนไปกินแบบ
ส่งคือหนูในภาพนิ่ง
กินที่ปลากินนั่นนั่นอะไรแบบว่ากินให้มัน
ต้องไปโอนไป
ชิมหรือว่าอะไรนี่สามคำละ
ให้มันรู้สึกกินเพราะว่ามันเป็นคนชอบแบบนั้นคน
กินเลยไม่ต้องชิม
ชอบ
เดี๋ยวเดี๋ยวมันก็จะครึ่งชามแล้ว
ไปกินซูชิสั่งซูชิทานอ่ะแล้วไง
มันต้องชิมให้ครบทุกสีเนาะ
แล้ว
อื
ก็ก็เราเรียนรู้นะเรารู้ไงเรา
ม อืม
แต่ว่าหาหม้อยังบ่ได้ใส่กะทิเนาะ
รู้อยู่แล้วว่าเออเราแบบว่าเออพาไปกินกิน
ถ้ากะทิมันปกติ หรอ
กินหมู
เอามา
แต่ว่าเขาเอ็ดเลยไงเอาหม้อกันใส่กะทิได้น้อย
หมูในหมูสามชั้นร้านนั้น ร้านส้มตำแล้วคนร้านนั้นเขาบอกห้ามไปบ่อยๆ
ที่ถ้าเราเอ็ดแบบนี้เนาะคือไอเมียเขาใส่มันก็ติดแต่ว่าถ้าเราใส่น้ำแข็งมันสิแตกเลยได้เวลาเราซาวมันสิแตกเม็ดไปเม็ดมันเลยได้
แล้วเขากินนี่นั่นเลยโอ้ย ไปมาไป
มันก็เสียตูไปได้เวลาใส่น้ำแข็งตู้เย็นไป เพราะถ้าถ้าค่อยเอ็ดให้ค่อยเอ็ดแต่ยามมื้อแลงเออค่อยเลิกงานค่อยเมื่อค่อยไปรับจ้างอย่างนี้
ไม่ไม่หรอกแต่
เออรับจ้างแล้วก็เขาก็ใส่ตู้เย็นไว้ให้เราตื่นเช้ามาตอนบ่ายเราจะมาต้มขาย
แต่ว่าด้วยด้วยด้วย ด้วยลักษณะที่แกเจ็บ
เพราะถ้าถ้าไม่ใหม่มันก็อยากติด
ยางมันอักเสบ
มันอยากติดเออมันต้องใส่ตู้เย็นก่อนมันเสียดตัว
พอมันอักเสบเสร็จปั๊บ นั่นหมายความว่า แกมีความเครียด
โอ้ยชิมอิ่มแล้ว
เกิดความเครียดปั๊บ
พอตักเลยค่ะ
มันสมอง
พอแล้ว นะคะ
ในร่างกายของคน
จับเลยจ้า
พร้อมกินค่ะนี้
พร้อมเสิร์ฟอ่ะพี่โอ๊คเสิร์ฟแต่ถ้วยพี่โอ๊คก็ถ่ายลงมา
แล้ว
อืมชิม
กำลังชิมอยู่ตอนนี้
โย
จ้ะ
โอ้ยไข่นะตัก
เอาเอามาค่ะแม่เพิ่นเตรียมให้
นี่สุดยอด
ตำเหมือนแกแหละ เดี๋ยวหนูถ่ายเอกสาร
ไข่สุกแล้วเหรอพี่อ้อ
สุกแล้วบางลูกสุกแล้ว
โอ้ทำจากมันเหรอ
จ้ะ
ใช่
มันฟักทอง
สีสวยงามมาก
ใส่เขาใส่เครื่องถุง โอ้ยท่านั่งไม่สวยเลยค่ะ
ไม่เอา
เอาถ่ายมือถ่ายมือ
ไม่ ถ่ายมือ
ค่ะ